สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายนะคะ ว่าเราจะออกกำลังกายแบบคาดิโอหรือเวทเทรนนิ่งดีนะคะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ ก็ให้ออกกำลังกายแบบคาดิโอเอ็กซ์ไซส์เป็นหลัก แล้วก็เสริมเวทเทรนนิ่งเอ็กซ์ไซส์เข้าไปนิดหน่อย ส่วนคนที่ออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อเพื่อปั้นหุ่นนะคะ ก็ให้เน้นการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งแล้วเสริมคาดิโอเอ็กซ์ไซส์10-15 นาทีหลังจากเล่นเวทเสร็จนะคะ การออกกำลังกายไม่ว่าออกกำลังกายเพื่อจุดประสงค์อะไร เราต้องออกอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีตารางการออกกำลังกายแบบเคร่งครัดนะคะ แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายให้ครบทุกส่วน เช่น แขน หน้าท้อง ก้น และขาค่ะสำหรับตัวนิดเองนะคะ นิดจะออกก้นและขาพร้อมกันนะคะ แล้วครั้งถัดไปนิดก็จะออกแขน ไหล่ และหน้าท้องพร้อมกัน แล้วครั้งถัดไปก็จะเป็นการ stretching ก็คือการเล่นโยคะหรือ body balance นะคะสำหรับเซตการออกกำลังกายในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นวันที่นิดออกกำลังกายในส่วน upper body ก็คือแขนไหล่แล้วก็หน้าท้องนะคะ นิดใช้เวลาในการออกกำลังกายประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาทีนะคะ ไม่ว่าเราจะออกกำลังกายเพื่อจุดประสงค์อะไร แต่สิ่งที่เราได้แน่ ๆ ก็คือจะทำให้ร่างกายและสุขภาพเราแข็งแรงค่ะ ออกกำลังกายแล้วก็อย่าลืมเลือกทานอาหารที่ดีนะคะ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ เน้นโปรตีน ผัก ผลไม้สำหรับนิดนะคะ จะเลือกทานอาหารที่ไขมันน้อย เค็มน้อย แล้วก็อาหารที่ไม่ใช่ processed food นะคะ เช่นพวกไส้กรอกเบคอนนิดจะหลีกเลี่ยงในการทานนะคะ เพราะว่าเขาจะทำให้เราตัวบวมค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้านิดจะหาสาระดีๆ เกี่ยวกับการทานอาหาร การลดน้ำหนัก การออกกำลังกายและเคล็ดลับดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ มีความสุขในการออกกำลังกาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย